ทำไม IUI ฉีดเชื้อเราไม่ติด เป็นคำถามที่ออยก็สงสัยเหมือนกันเมื่อก่อน ทำไม IUI เราฉีดเชื้อแล้วมันไม่ติด คือสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ติด นะคะ ออยมีประสบการณ์ฉีดเชื้อมา 3 ครั้ง ฉีดที่กระตุ้นไข่จนถึงกระบวนการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ยนะคะ 3 ครั้ง แต่ว่ามีอีก 2 ครั้งก็คือกระตุ้นไข่เหมือนกัน แต่ว่ามีเหตุจำเป็นที่ฉีดไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องแคนเซิลไปยกเลิกไป เพราะว่าไข่ไม่โต แล้วก็ มีติดวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยปฏิบัติการกันเองเนี่ยค่ะ ก็จากประสบการณ์ของออยนะคะ อันนี้ออยตอบแบบไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอบแบบความคิดเห็นส่วนตัวของออยเท่าที่ออยรู้สึกนะ ออยเนี่ยเข้าใจว่าการที่เราจะท้องได้เนี่ย มันมีหลายปัจจัย มันไม่ใช่แค่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งปัจจัยเดียว คือมันจะต้องมีหลายปัจจัยพร้อมใจกันให้ทุกอย่างเป๊ะแล้วมันถึงจะปั้งท้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจัยมีอะไรบ้าง เอาผู้ชายก่อนละกัน ผู้ชายก็ต้องใช้น้ำเชื้อใช่ป่ะ น้ำเชื้ออสุจิของผู้ชายนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ จำนวน จำนวนมีมากมีน้อยถึงเกณฑ์ไหม มีมากแต่ว่าแข็งแรง เปอร์เซ็นต์แข็งแรงมีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ มีน้ำอสุจิมีน้ำเชื้อนะคะ จำนวนมากจำนวนน้อยก็มีผลในการตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน แล้วก็ความแข็งแรง แล้วก็รูปร่างของ ตัวอสุจินะคะ ว่ามันสมบูรณ์ดีไหมนะคะ แล้วก็มีอสุจิ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอสุจิเข้าไปในช่องคลอดของเราเข้าไปในโพรงมดลูกของเราเนี่ยค่ะ มันวิ่งได้ไหมอีกนะ วิ่งได้ไหมแล้ว จำนวนที่ตายกี่ตัว จำนวนที่ไม่วิ่งกี่ตัว เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกี่ยวด้วย อันนี้เฉพาะของผู้ชายก่อนนะ แล้วถ้าวิ่งได้ วิ่งไปถึงน้องไข่ไหม แล้ววิ่งไปถึงน้องไข่ได้แล้วเนี่ยสามารถที่จะเจาะน้องไข่ได้ไหม เจาะน้องไข่ได้แล้วเนี่ย สมบูรณ์ดีไหมอย่างนี้ด้วยนะคะ คือมันมีหลายปัจจัยมากๆนะ เจาะสมบูรณ์ พอเจาะแล้ว ปฏิสนธิกันมันโอเคไหม อันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เฉพาะแค่ของผู้ชายนะ แล้วก็ทางด้านของฝ่ายหญิง ทางด้านของฝ่ายหญิงนี่มากกว่าผู้ชายอีก เพราะว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ ไข่ของเราเลยค่ะ ว่ารังไข่เนี่ยสามารถที่จะผลิต เซลล์ไข่ออกมาได้ไหม ผลิตได้ แล้วไข่ตกไหม แล้วถ้าตกแบบสมบูรณ์หรือเปล่า ตกแบบสมบูรณ์แล้ว สามารถที่จะเข้าไปในท่อรังไข่ได้ไหม เขาเรียกอะไร ท่อนำไข่ ได้ไหม ถ้าท่อตันก็เข้าไม่ได้ก็จบตรงนั้น หรือว่าถ้าผลิตไข่สร้างไข่ไม่ได้ก็คือจบ มีอสุจิมีน้ำเชื้ออย่างเดียวก็ท้องไม่ได้ไง นะคะ หรือถ้าเกิดว่า โอเค มีไข่ แล้วไข่ผ่านออกไป ตามท่อนำไข่ได้ ออยฉีดสีดูท่อนำไข่แล้วนะคะ แต่ไม่ตัน แล้ว ผ่านไปทางท่อนำไข่ได้แล้วเนี่ย สามารถที่จะเจอกับน้องจิได้ไหม น้องไข่เจอกับน้องจิแล้ว สามารถที่จะ ผสม เจาะเข้าไปได้ไหม บางทีมันก็อาจจะมีกรณีที่แบบว่าเจาะไม่ได้ หรือว่า ตัวที่เจาะไปได้อะวิ่งเร็วแข็งแรง แต่ว่าหัว อาจจะแตก <laughs> คือเขาเรียกว่าอะไรอะลักษณะมันไม่สมบูรณ์นะ มันก็เลยทำให้ผสมเป็นตัวอ่อนได้ ไม่ได้สมบูรณ์ มันก็เลยไม่ผสมต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันมีหลายปัจจัยมากๆ ยังไม่จบของผู้หญิงนะ ถ้าโอเค ถ้ามีไข่ ถ้ามีน้องจิ แล้วไข่มาเจอกับน้องจิได้ ผสมกันได้ แล้วมันยังมีปัจจัยที่เป็นตรงเยื่อบุโพรงมดลูกเองค่ะ ว่า มันหนาพอไหมที่จะทำการฝังตัว แบบนี้ค่ะ คือ ถ้าเอาว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่จะทำให้ตั้งครรภ์ได้อะ มี10อย่าง มี10อย่าง การฉีดเชื้อเป็นการ ช่วยแค่อย่างเดียว ซึ่งก็หมายความว่า 10% ถูกไหมคะ 10% คือการฉีดเชื้อเนี่ย มันเทียบเท่ากับเกือบเทียบเท่ากับธรรมชาติ เพียงแค่นำน้ำเชื้อใส่หลอดแล้วก็พ่นเข้าไปข้างใน ให้มันได้เจอกันเร็วๆเท่านั้นเอง ให้มันได้เจอกันชัวร์ๆเท่านั้นเองนะคะ แต่มันจะเจอกันหรือไม่เจอกัน แล้วเจอกันแล้วผสมกันหรือเปล่า มันไม่มีเครื่องมืออะไรตรวจสอบยืนยันได้ ถูกปะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอ ทางการแพทย์เขาบอกว่าการฉีดเชื้อเป็นการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์แค่ 10% อย่างเมื่อกี้นี้ที่ออยบอกมาว่า ปัจจัยที่จะทำให้เราตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ ถ้ามี10ข้อ ในข้อหนึ่งก็คือน้ำเชื้อสามารถผ่านปากมดลูกเข้าไปในโพรงมดลูกได้ แค่นี้เอง แค่เรื่องเดียว การฉีดเชื้อทำให้น้ำเชื้อของผู้ชายเนี่ยนะคะ ฉีด ผ่านปากมดลูก เข้าไปในโพรงมดลูกได้ แต่เข้าไปแล้วจะเจอน้องไข่ไหม มันไม่มีเครื่องมืออะไรตรวจสอบยืนยัน แล้วก็ถ้าเจอน้องไข่จะเจาะได้ไหม มันไม่มีอะไรตรวจสอบยืนยัน แล้วเจาะแล้วจะฝังตัวได้ไหม มันก็ไม่มีอะไรตรวจสอบยืนยันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามหมอนะคะ ว่า ทำไมถึงไม่ติดคุณหมอส่ายหน้าบอกมันมีหลายอย่างมีหลายปัจจัยคือเราจะไม่รู้อะ ออยฉีดเชื้อ4ครั้ง5ครั้งประมาณนี้นะคะ ฉีด3ครั้งแล้วกันที่ ใช้หลอดเข้าไปฉีดในโพรงมดลูกเนี่ย3ครั้งถามว่าทำไมมันถึงไม่ติดแต่ละครั้ง ออยคิดว่ามันอาจจะมีหลายๆปัจจัยไข่ออยอาจจะ ไม่ตกในรอบนั้นอาจ จะตกไปก่อนตกหลังเวลาก่อนเวลาอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะไข่ตกแต่ว่ามันไม่เข้าไปในท่อรังไข่ท่อนำไข่ไม่ตันหรอกเพราะว่าเราฉีดสีดูแล้วไงแต่มันอาจจะมี กรณีที่ ไข่ที่ตกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าไปในท่อรังไข่ก็ได้ไง นะคะหรือว่าอาจจะ หลายอย่าง <laughs> อาจจะเจอกันแล้วไม่ผสมพันธุ์ไม่ปฏิสนธิกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ IUI ช่วยก็คือเขาจะเอาน้ำเชื้อของ คุณผู้ชายเนี่ยค่ะไปปั่น เอาเฉพาะตัวที่แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็ฉีดเข้าไปอันนี้มันก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า IUI เนี่ยมันเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสแค่ ข้อเดียว นะคะใน10นะมันอาจจะมี100ข้อถ้า100ข้อ IUI ช่วยได้10อย่างประมาณนี้นะคะก็คือช่วยเพิ่ม โอกาสในการตั้งครรภ์แค่นิดเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นออยมีความเข้าใจว่าคนที่ทำ IUI ครั้งแรกแล้วติดเลยเนี่ยคือเขาไม่ได้มีลูกยากหรอก เขามีลูกง่ายเขามีลูกง่ายอยู่แล้วล่ะเพียงแค่ว่า ออยจะพูดไงดีเพียงแค่ว่าเขาได้ตัวช่วยให้ได้ตั้งครรภ์เร็วกว่าแค่นั้นเองนะคะคือถ้าคนมีลูกยากนะฉีดเชื้อยังไงยังไงก็ไม่ติดให้ฉีด10รอบ20รอบยังไงก็ไม่ได้ <laughs> จริงๆมันต้องเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นนะคะ ซึ่ง ออยก็คิดว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่มันไม่ติดนะคะเพราะว่าเรามีลูกยาก โอเคนะคะอันนี้เรื่องฉีดเชื้อ